สวัสดีทุกทุกท่าน อาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา อาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจดวงชะตา หรือทำนายดวงชะตา โดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชา ในการบอกกล่าวเรื่องราวผ่านจิตของอาจารย์นั่นเอง แล้วก็อาจารย์ยังใช้ไพ่ในการเปิดเสริม หรือเปิดช่วยประกอบในลักษณะของการอธิบายความหมายที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบอกกล่าวมา เพื่อเป็นการขยายความหมาย เป็นการเตือนความหมายหรือย้ำในความหมายบางความหมายให้มั่นคงให้แม่นยำมากขึ้น เพื่อเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชา แล้วก็เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับผู้ที่มาขอคำแนะนำบ้านสุวรรณบัญชานั่นเอง วันนี้อาจารย์จะมาตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมนะ ในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่พวกท่านจะรับชมหรือเข้าสู่เนื้อหาดวง อาจารย์ขออนุญาตพวกท่านกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยครับเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้พวกท่านได้มีโอกาสร่วมบุญกับอาจารย์ ในการเผยแพร่คลิปนี้ออกไป ให้คนได้มีโอกาสเข้ามารับชมเนื้อหาใจความดีๆแบบนี้ หลายๆคนหลายๆท่านเลยก็ขอขอบคุณที่พวกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์นะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่และอธิษฐานจิตต่อท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเพื่อตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดปีมะแมดวงของท่านในเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคำแนะนำหรือคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบอกกล่าวผ่านอาจารย์มามีเนื้อหาใจความดังนี้นะ ในส่วนของเรื่องการงาน การงานเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแมเอาเป็นเรื่องของคนที่ยังว่างงานอยู่ ในเดือนนี้มีโอกาสได้เรียกสัมภาษณ์ หรือมีโอกาสสำหรับคนที่ว่างงานมาแล้ว สองถึงสาม เดือนจะมีโอกาสได้งานใหม่ ให้พยายามทำบุญครับ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญด้วยอะไร ด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมดวงให้เราได้งานไว ให้เราได้เรียกสัมภาษณ์ได้เร็ว ได้ไวขึ้น ให้มีโอกาสที่ว่าเวลาเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วมีโอกาสสมัครงานได้ ได้ผลที่ดีอ่าวิธีการทำบุญก็คือซื้อน้ำมันไปเติมตามตะเกียงตามวัดวาอารามหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ จะเป็นเทวสถานก็ได้ จะเป็นวัดวาอารามก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวก แล้วก็อนุโมทนาครับ บอกชื่อนามสกุลเรา ขอให้แสงเทียนนำทางให้เราได้งานใหม่ด้วยเถิดเจ้าค่ะ แสงเทียนนำทางให้เราได้โอกาสใหม่ๆด้วยเถิดเจ้าครับเจ้าค่ะไปอนุโมทนากับท่าน จะเป็นพระประธานโบสถ์ก็ได้ จะเป็นองค์ประธานที่เป็นเทพเทวดาณสถานที่มงคลตรงนั้นก็ได้อ่า นี่คือการเสริมดวงของคนที่ต้องการได้งานใหม่ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วหรือทำงานอยู่แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่พวกท่านมีโอกาสได้โยกย้ายได้เปลี่ยนถ่ายถ่ายเทตำแหน่งได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งผู้ที่อยากจะเปลี่ยนงานก็เป็นเดือนที่เปลี่ยนงานได้อาจจะมีคนมาซื้อตัวท่านอาจจะมีคนมาติดต่อเทียบเทียนท่านไปที่เขาเรียกว่าอะไรติดต่อซื้อตัวท่านนั่นแหละอ่าใช้คำนี้แล้วกันเป็นลักษณะของมาเจรจาเพื่อดึงท่านไปร่วมงานด้วยอย่างนี้มีเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนที่เกิดปีมะแมในเรื่องการงานคนที่ไม่ได้งานก็จะได้งานคนที่ได้งานทำอยู่แล้วก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายแผนกไปในสิ่งที่ดีขึ้นหรือได้งานใหม่ที่ดีขึ้นนั่นเองส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดปีมะแมก็เป็นเดือนหนึ่งที่พวกท่านจะต้องใช้คำว่าระมัดระวังหรือขี้เหนียวสักนิดนึงในเรื่องรายจ่ายเพราะว่าท่านยังมีเขาใช้คำว่าหนี้เก่าสะสมหรืออาจจะกู้เงินมาเพื่อมาลงทุนในการซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรก็แล้วแต่จำเป็นนะครับที่จะต้องสนใจหรือประหยัดเพิ่มสักนิดหนึ่งเพื่อเอาเงินตรงนี้มาเป็นกองทุนสำรองไว้ก่อนแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเก็บเงินแต่งงานด้วยอ่ะก็ถือว่าเป็นเดือนที่พวกท่านจำเป็นจะต้องขี้เหนียวหรือประหยัดนะเพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายหลายๆทางนั่นเองในส่วนของเรื่องความรักเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่อาจจะต้องมีเรื่องว้าวุ่นใจสักนิดหนึ่งหรือมีในลักษณะของการง้องอนกันเนื่องจากว่าเราประหยัดค่าใช้จ่ายเราอยากจะเก็บหอมรอมริบเอาไว้แต่แฟนอาจจะอยากให้เราดูแลในลักษณะของการพาไปกินข้าวพาไปดูหนังหรือพาไปเที่ยวนั่นเองก็ขอให้อธิบายด้วยเหตุผลก็ได้ว่าพวกท่านเก็บเงินเพราะอะไรจะไปแต่งงานกับคุณไงหรือจะซื้อของเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่าหาเหตุผลดีๆรองรับแล้วก็อธิบายให้แฟนหรือคู่ครองของท่านทราบจะได้เป็นในลักษณะของการเคลียร์ตัวเองหรือไม่ต้องงอนกันสำหรับคนที่ยังโสดก็เดือนนี้ก็ยังอาจจะต้องใช้คำว่ายังต้องหาไปก่อนนะครับก็ยังไม่ได้แนะนำว่าจะมีคนเข้ามาอยากให้โฟกัสเรื่องงานไปก่อนละกันเพราะว่าเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เปลี่ยนถ่ายโยกย้ายในเรื่องของการงานอาจารย์ขออนุญาตแนะนำเสริมให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านถ้ามีคู่ครองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีบุตรอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นมงคลนะคนที่มีคู่แล้วและอยากมีลูกถือว่าเป็นเดือนดีที่มีโอกาสมีลูกได้ให้พยายามทำบุญในลักษณะของการใส่บาตรขอพรเทพเทวดาหรือหิ้งพระที่บ้านเราก็พอขอพรนะครับไม่ได้บนนะครับอาจารย์ไม่ได้แนะนำให้เราบนขอลูกนะเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอ่าเป็นการลักษณะขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เขาเมตตาให้เด็กที่เกิดมาสมบูรณ์แข็งแรงนี่อันนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของผู้ที่เกิดปีมะแมแล้วก็ยังเป็นเดือนที่ดี ในการทำงานหรือหาเรียนวิชาความรู้การทำงานในลักษณะของการทำงานเพื่อหาความรู้เข้าตัวเองการเรียนรู้ใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือคนที่กำลังศึกษาอยู่เป็นเดือนดีที่พวกท่านจะอ่านหนังสือได้เยอะๆเป็นเดือนดีที่พวกท่านจะเล่าเรียนแล้วสำเร็จได้ไวอาจารย์แนะนำแบบนี้ครับวิธีการทำบุญเมื่อกี้ที่บอกไปก็ใช้การเติมน้ำมันตะเกียง ใช้ในการสวดมนต์เพื่อสร้างสมาธิให้กับตัวเองจะได้จำได้ง่ายขึ้นจะได้เรียนรู้ได้ไวขึ้นนั่งสมาธิเสริมเพื่อให้จิตใจเรามีความนิ่งพร้อมที่จะเรียนรู้ได้มากขึ้นนั่นเองอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปเนื้อหาใจความอีกครั้งหนึ่งนะให้กับผู้ที่เกิดปีมะแมเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การงานของพวกท่านมีโอกาสได้งานใหม่สำหรับคนที่ว่างงานมีโอกาสโยกย้ายตำแหน่งหรือมีคนมาซื้อตัวพวกท่านไปร่วมงานด้วยสำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้วส่วนในเรื่องของการเงินนี่ก็จำเป็นจะต้องขี้เหนียวสักนิดนึงเพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องทำหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการอยากจะแต่งงานก็ดีเอาไว้จ่ายหนี้สินเก่าที่เราเคยกู้มาในการลงทุนหรือการซื้อบ้านซื้อรถของเราก็ดีในส่วนของความรักก็เป็นเดือนที่เราจะต้องมีเหตุผลกับคู่ครองเป็นเหตุผลในการอธิบายว่าทำไมเราไปเที่ยวน้อยลงทำไมเราถึงไม่ออกจากบ้านเหมือนเดิมอ่าเพราะเรามีสิ่งที่เราต้องทำทำเพราะอะไรจะเก็บเงินไว้ทำอะไรอาจจะต้องอธิบายกันแล้วก็หาวิธีในการเอาใจกันในรูปแบบอื่นที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองด้วยเงินอ่ะอาจารย์แนะนำแบบนี้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกนะในเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกในคนที่เกิดปีมะแมด้วยก็ขออนุญาตขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนถึงตอนนี้อยู่แล้วก็ขอให้พวกท่านช่วยกันกดนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาและทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่เขาเดือดร้อนหรืออยากได้คำแนะนำแบบนี้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาก็ตามขอขออนุโมทนากับพวกท่านที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับถือว่าทำบุญร่วมกันแล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชา บอกกล่าวเนื้อหาดีๆแบบนี้แล้วก็ขออวยพรพวกท่านด้วยที่รับชมอยู่ตอนนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ตนเองปรารถนามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้พวกท่านมีจิตใจที่เบิกบานมีความสุขสมบูรณ์พูนสุขขอให้รวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ